ถึงว่า พวกเรา ก็ตกใจ ร่วมงานในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ ครับ นายกปรีชาแต้ตันครับนี่ยกมือดังเลย นี่ส่งนักเรียนมาฝึกกับพวกเรา นี่ส่งนักเรียนมาฝึกกับพวกเรานะครับและรองผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านอ่างน้ำบ่อครับนางสาวสิริวัลเงินนิดครับ ครับแล้วก็ยังมี รองผู้กำกับจราจรของสภ.เมืองภูเก็ตครับ ให้บ้านหลังนี้กับพวกเรา ฝึกอบรม
เยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับประสบการณ์ในด้านต่างๆอย่างมากมายทั้งในภาคทฤษฎีการสาธิตการปฏิบัติวิทยากรทุกท่านได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจและอุทิศเวลาเพื่อให้เยาวชนผู้เข้ารับอบรมเกิดความสำนึกตนเป็นพลเมืองดีมีทัศนคติที่ถูกต้องยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักประชาธิปไตยมีระเบียบวินัยมีความสามัคคีเคารพกฎหมายเคารพในสิทธิของผู้อื่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณชนและจะได้นำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตสมดังเจตนารมณ์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่กำหนดไว้ทุกประการ การฝึกอบรมในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็เพราะความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ขอขอบพระคุณการดำเนินงานวิทยากรทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกคนตลอดจนฝ่ายผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตเทศบาลตำบลวิชิตโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนวิชิตสงครามโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อและโรงเรียนวัดเทพนิมิตร ที่จัดการฝึกอบรมโครงการเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดในรุ่นนี้ จนการฝึกอบรมประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการจนการฝึกอบรม วัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตเทศบาลตำบลวิชิตจะได้ติดตามการประเมิน ของเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดต่อไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้มอบเกียรติบัตรให้แก่เยาวชนผู้ผ่านการฝึกอบรมตลอดจนให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติแก่เยาวชนและทำพิธีปิดการฝึกอบรมโครงการสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดรุ่นที่ 1/2552 ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขึ้นมอบวุฒิบัตรครับ ท่านที่8นะครับ เรียนเชิญ
เข้ารับ การอบรมในรุ่นที่ 1/2552 เข้ารับ การอบรมในรุ่นที่ 1/2552 ที่รับการปฏิบัติในวันนี้มีดังนี้นะครับ เด็กชายศรีสวัสดิ์ยาซอ เด็กชายอิทธิรัตน์สุวรรณรัตภูมิ เด็กชายวัชชานนท์จันสุวรรณ เด็กชายสุภกิจยิ่ง เด็กชายปริวัติทองมาก เด็กชายวรพันธ์สุขที่นิ่ง เด็กชายสุภชัยแสวงศิลป์ เด็กชายพานุชิต สะพานจิต เด็กชายชัยพิสิทธิ์รัก เด็กชายกันมูล เด็กชายสรายุทธคุ้มบ้าน เด็กชายวัชรพงษ์วงศ์กมลลักษณ์ เด็ก หญิงอารยาการเกตเด็กหญิงสรัญพรยาวุฒิ เด็กหญิงโสพิญญาภูแลนาเด็กหญิงนาสมัน เด็กหญิงโยธิกาผลเพชร เด็กหญิงวราพรวงศ์สะอาด เด็กหญิงบุญวิภาทองเราเด็กหญิงยาผู้ไทยเด็กหญิงโยธิราแสงเส เด็กชายนนชัยปานเพ่ง เด็กชายพิทยากรนาคดี เด็กชายธนิตนรจีอานุพัฒน์ แต่ช่อง นายวาทีบุตรวัฒน์ เด็กชายชัชวาลการกาลการ นายฤทธิเดชแท้เจีย นายสุวรรณรัตนะ เด็กชายพงศกรเหลืองสะอาด ชายอับดุลรอหมานดีอาเสม เด็กชายเฉลิมพลออกวง เด็กชายอลงกรณ์หนึ่งโชค เด็กชายสรยุทธเด็กหญิงหทัยรัตน์แก้วอุดม เด็กหญิงสุภโชคทรัพย์ประมูล เด็กชายรัชวุฒิจตุปาริสุทธิ์ เด็กชายเลิศ เด็กชายรวิพลบุญช่วย เด็กชายนนวัฒน์บุญสาร เด็กชายรัตพลสุขงาม เด็กชาย นันทนนท์งานแข็ง เด็กชายธีรเดชบุตรกตะ เด็กชายพุทธิพงษ์คุ้มกุมาร เด็กชายพุทธเสี่ยงสอน เด็กชายสุทธิพงษ์มีสิริ เด็กหญิงปริญญาจิตมั่น เด็กหญิงปัชญาหอคณา เด็กหญิงสุดารัตน์หอยทอง เด็กหญิงสกลรัตน์แต้มต่อผล นางสาว เด็กหญิงสราญรทองหนักเด็กหญิงประภัสรา พิมทอง เด็กหญิงเกษรินสิงห์เกียรติ เด็กหญิงสิริวัลคุ้มบ้าน
ครับ ยาเสพติดตัวแรกที่เอาคนจีนเอาเข้ามาก็คือฝิ่นแต่ก่อนนี้สมัยรัชกาลที่3นะครับโรงฝิ่นนั้นเปิดได้นะครับรัฐตัว รัฐบาลสมัยนั้นก็เป็น ก็เก็บภาษีจากโรงฝิ่นนะครับต่อมาตอนแรกนั้นโรงฝิ่นก็คนไทยการที่ติดฝิ่นนั้นทำให้ร่างกายสู้ผอมนะครับไม่ตั้งใจทำงานสมองเสื่อมครับเด็ดขาดครับถ้าสั่งเลิกก็ต้องเลิกนะครับรัชกาลที่3สั่งเผาป้องฝิ่นหมดนะครับฝิ่นก็เลยหายจากสังคมไทยช่วงนั้นปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องดูเด็กและเยาวชนปัจจุบัน ถ้าเด็กและเยาวชนปัจจุบันติดเกมติดยาเสพติดนะครับไม่เคารพ ขนบธรรมเนียมประเพณีไม่นับถือ ครูบาอาจารย์ไม่นับถือศาสนาก็อนาคตชาติไทยก็คงไปไม่รอดนะครับดังนั้นรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยนะครับก็ทำสงครามต่อต้านยาเสพติดต่อสู้กับยาเสพติดมาตลอดเวลา ในเรื่องยาเสพติดนั้น ผลต่อมาจากชายแดนนะครับปัจจุบันนี้ อาจจะกล่าวได้ว่าใน เขตประเทศไทยเนี่ยโรงงานผลิตยาก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้โหช่วยกันนะขบวนต้อง10 นาทีต่อไปนี้ อยากให้พวกเธอได้ มองไว้นะครับ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ เราจะได้พบกัน ก่อนจบ ก่อนจาก พวกเราอยากเกิด กับพวกเธอทุกคน ถ้าเธอจะโกรธจะเกลียดครูเหล่านี้ ที่เหมือนฟ้าขอนะครับขอให้เธอ เราไม่คิดที่จะคิดทำร้ายพวกเธอ แต่เราอยากเห็นเธอเป็นเธอที่เป็นผู้ที่ กตัญญู สามัคคี และก็ ก่อนจบและก่อนจาก น้องรู้จักที่เคยขึ้นเสียงเพลง พวกพี่อยากร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง
ก็
ให้
เดี๋ยวใกล้ละอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมง
แล้วคิด เธอจะได้รู้ว่า
ไม่เกิน
ที่เราเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
เขาจากตรงเนี้ย เขาไปไหน เขาไปทำอะไร สิ้น การประชุม คงไม่ต้องพูด เธอต้องอยากให้เธอจดจำถึงภาพนี้ไว้ น้องๆเยาวชนที่รักครับ จงเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ และเป็นเด็กที่ดีของครูอาจารย์ น้องๆครับ ดูแลกัน โตกว่าเป็นพี่ เล็กกว่าเป็นน้อง เราเป็นเพื่อน คุณพ่อคุณแม่ เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย มีวันพบก็ต้องมีวันจาก ไม่มีการเสียใจแต่เราไม่เลิกลา พวกพี่ทุกคน ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้เธอกลับมา ขอให้เธอกลับมา และวิญญาณ เวลาน้องเป็นครั้งสุดท้ายและเก็บหมวกสี ท่านหมดหน้าที่แล้วครับเชิญ ลาก่อนนะครับ หมวกใบนี้นะครับที่ทำให้เราได้พบกัน เอาผู้ฝึกเร็ว ท่านหมดหน้าที่แล้ว ท่านรู้ไหม อยู่กันโดนบังคับ โดนลงโทษ เขาเบื่อพวกท่านแล้วไปรีบเก็บของได้กลับ เอาเสร็จแล้วไปกันหลังนะผู้ฝึกไปพี่ตั้มหมดหน้าที่ ออกไปเลย กลับไปเลยออกไปเลย ไม่ต้องมาอยู่ให้เห็นหน้าอีก เอาอย่างนี้ ทั้งหมดเลยนั่นแหละ เอาสิ นี่นี่พลังเรา ดูสิ ท่านทำยังไงเอานั่งลงเลยนั่งลง นั่งลง เอานั่งลงนั่งเลยนั่งลงนั่งลง ลูกๆอยากได้ ของที่เขาเคยอยู่ด้วยกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แต่พวกเราน้องจะไม่ขอฟรีๆนะครับ เรามีของแลกเปลี่ยนครับ จำไว้นะครับอย่าไปขอของอะไรก็ฟรีต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนทั้งหมดอ่ะพนมมือ นะ เพลงนี้เราเคยร้องกันทุกวัน เช้ากลางวันเย็น ก่อนกลับ เสียงเพลงนี้ ถึงใครบางคน ถึงใครคนหนึ่ง ที่ได้ สมบัติที่มอบให้ ชายใจ ทุกคน ลำบากแค่ไหน พ่อแม่ อดทน ลูกยาว่า พ่อแม่ทุกคนไม่คิดทำลาย จะทุกข์จะยากลำบากแค่ไหน พ่อแม่นั้นเอาใจใส่ ปกป้องภัยให้ลูกทุกคน ให้การศึกษา มีหน้าตาในวงสังคม เมื่อลูกรัก ไม่เกิดขัดสนไม่ ทองที่หามายังยากลำบาก เพื่อให้ลูกรักยอมทุกอย่างให้ลูกสบาย หากเมื่อต่างน้ำลำบากทั้งใจและกาย จดจำเอาไว้ พระผู้ให้ชีวิตแก่เรา เมื่อยามแก่เฒ่าพวกเราดูแล ให้ความรักพ่อแม่คือรักแท้ประจำให้เรา ให้กำลังใจ พระผู้ให้ชีวิตแก่เรา กราบไหว้ทุกเย็นและเช้า เจ้า ทุกคน ก้มลงไหว้สวยๆครับแล้วก็สวดๆดังๆครับ ครับ คุณพ่อสมิธครับอนุญาตไหมครับ เอาละ สมิธอนุญาตแล้วเอ้าสวดๆหน่อย เอ้า กลับไปนั่งที่ครับ เอาละ